สวัสดีพี่น้องป้องปายผู้ติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล มื้อนี้ขี่รถมาเส้นจากอันแยกบ้านไร่ถาม สิไปทะลุพุ้นนะ ทะลุเส้นอันบ้านธาตุปากชมนะ มาฮอดบ้านสูบพอดี มาฮอดองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยเนี่ย อยู่ที่บ้านสูบเนี่ย ข้อยเห็นหิมทาง ป๊าด คือปลูกดอกไม้งามเก่งแท้วันนี้นะ ปลูกโชว์ซื่อๆ เนี่ย บ่แม่นสวนดอกไม้อะไรทำไมดีๆ ปลูกอยู่หน้าถนนพี่น้อง ป๊าด มาปลูกงามแท้วะ หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย ดินดอนตอนหญ้าทางเมืองเลยมันปลูกดอกไม้งามปานนี้ติพี่น้อง แม่นดอกอีหยังนี่นะ อ้าว เป็นตาเอาไปปลูกอยู่บ้านแท้ มางามติเก่งแท้วะเฮ้ย เนาะ เนี่ยพี่น้อง เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาก็ได้ก่อนนี้นะ เบิ่ง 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 เพิ่นมาเฮ็ดดีคักแท้ อีพ่ออีแม่เพิ่นเอ๋ย ดอกทานตะวันพุ้นนะ โอ้ย คันปลูกเป็นป่าใหญ่ เขาเจ้าคือสิมาถ่ายรูปกันงามดีเก่งเนาะนี่นะ สุดยอด สุดยอดครับผม ชื่นชม ชื่นชมนี่นะ ชื่นชมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย เพิ่นเฮ็ดดี เพิ่นเฮ็ดงามเก่งนี่นะ ดอกอีหยังบอกข้อยแหน่พี่น้อง บอกดอกอีหยังนี่นะ เนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย อำเภอเมือง จังหวัดเลย ฮะแนว ฮะแนว โอ้ย ดอกอันนี้งามจริง ไปปลูกอยู่บ้านสิงามคือเพิ่นบ่ฮึ พุ้นนะ ดอกทานตะวันกำลังบานเปล่งแสงปิงซิง บานเพอเวอเพเว เลี้ยงอุยหุยไอไฮ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง พุ้นนะ ยาวอาลาดก็สุดถนนเพิ่นเลยพุ้นนะ ป๊าด เอามาเฮ็ดดีแท้วะเฮ้ย เป็นตาไปปลูกนำบ้านเฮาแท้ โอ้ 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 ให้เขาได้ให้สุดก่อนพี่น้อง <laughs> ผู้ใดไกลไปไกลมาเส้นนี้เด้อ เส้นจากแยกบ้านไร่ถาม แล้วก็เนี่ยมาถึงบ้านสูบเนี่ย มาถึง ก่อนจะถึงบ้านสูบก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยเนี่ย จอดถ่ายรูปเช็คอินได้พี่น้อง นี่นะ พู้นนะ นี่มาจอดถ่ายรูป ตั้งแต่เผิ้งกัน เผิ้งก็มาเช็คอินพุ้นนะ เผิ้งนะ เผิ้งนะเช็คอิน บินตอมดอกไม้วือวาวือวา วืนวันวืนวันอยู่ดอกเผิ้งนะ โอ้ย ตอดเขาซะเนาะ งามเก่ง งามเก่ง องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยพี่น้องเอ๋ย สุดลูกหูลูกตา พุ้นนะ สิถ่ายจากทางนี้ไปบัดนี้นะเด้อ โอ้ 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 งามเก่ง พี่น้อง ถนนเพิ่นน่ะยาวอาลาดก่อนนี้นะ โอ้ย ปลูกดอกไม้งามเก่ง ไปเบิ่งดอกทานตะวัน เบิ่งดอกทานตะวันบัดนี้ มุมได้เขาถ่ายทานตะวันได้ ไปเบิ่งทางพุ้นก่อน มามุมนี้ถ่ายดอกตะวัน ดอกทานตะวัน มุมนี้มาถ่ายดอกทานตะวันพุ้นนะ ป๊าด โอ้ย บ่หาแต่ไปฮอดสระบุรีเด้อ ผู้ใดอยากถ่ายดอกทานตะวันนะ มา อบต. น้ำสวยพี่น้องเอ๋ย องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย โอ้ วะ มีหลักกิโลเมตรพร้อม สุดยอด สุดยอด สวยงาม ป๊าด แม่นเพิ่นปลูกเล่นหรือปลูกอีหลี มางามคักแท้ เออ เนาะ โอ้ ไปถามวิธีปลูกเพิ่นก่อน มางามแท้ เฮ็ดน้ำตกพร้อม แต่มื้อนี้บ่ได้ปล่อยน้ำตก มางามแท้ว่าเนาะ เพิ่นก็ปลูกงามคักแท้ เออ มันปลูกง่ายบ่หึ คือปลูกงามคักแท้ เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ว่า เออ ซุปีเพิ่นปลูกบ่นี้นะ
ปลูกจ้ะ
ซุปีก็ปลูกติ ซุปีงามคือนี้บ่
ปีนี้งาม
เออ เอาเข้าไปปลูกอยู่บ้านเฮามันสิงามคือเพิ่นปลูกบ่หือ
ก็งามคือแนวเนาะ
แม่นบ่
ก็งามคือกันเบิด
งามคือกันแล้วเนาะ เพราะดินบ้านเฮามันดินดีเนาะ โอ้ย ดอกบักใหญ่ ใหญ่กว่าน้าเจ้าอีก อีแม่นะ โอ้ย งามคักงามเก่ง งามเก่ง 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 องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวย โอ้ เฮ็ดดีเก่งพี่น้อง พุ้นนะ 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 สุดยอด สุดยอด เนาะ โอ้ย แดดย้อน ย้อนแสง ย้อนแสง แดดออก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยพี่น้อง การบริหารส่วนตำบลน้ำสวยยินดีต้อนรับนี่นะ มาเด้อพี่น้อง ไกลไปไกลมา มาแวะเพิ่นเด้อ โอ้ย บรรยากาศงามเก่ง อบต. น้ำสวยพี่น้อง ตั้งอยู่เทิงภูเขาพุ้นนะ ภูเขาเหล่ากา หน่วยบักใหญ่ ทางหน้าก็เป็นดอกทานตะวัน แล้วก็ดอกงามๆ ถ่ายให้เบิ่งหั่นนะ โอ้ ทางเทิงพี้ก็มีทานตะวันนี่นะ สวยงามพระราม 8 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชนแนล ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ